สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ ที่นี่ร้าน Wut Nonburi ครับ เพจรับซ่อมรถจักรยานยนต์แนวโบราณและวินเทจทุกรุ่นเลยนะฮะ อ่ะ วันนี้เรามาลุยงานครับกับวันที่หกนะครับ วันจันทร์ที่หกนะครับธันวากับ Honda ซี บี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตัวนี้เป็นการไฟฟ้านะครับ อ่ารถคันนี้เลยตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะฮะ มาที่ร้านเราเนี่ยสตาร์ทไม่ติดแล้วก็เนื่องจากว่า กดไม่ลงนะครับ เราก็มีการ fix เครื่องใหม่แหวนลูกสูบ แล้วก็ ซีลชุดต่างๆ ข้างในเราก็ทำใหม่หมดเลยนะครับ รวมไปถึงสายไฟชุดใหญ่ด้วยนะครับ นี่นะฮะ เปลี่ยนใหม่ให้หมดครับ ตามลูกค้าสั่งเลย นะครับ ตอนนี้เราเกิดปัญหานิดนึงนะฮะ รถเดิมมาคันนี้เป็นหน้าทองขาวแต่ นะครับบูชตัวนี้ หลวมนะครับ บูชตัวนี้หลวมนะฮะ
ทองเหลืองไม่แข็ง
ทองเหลืองมันไม่แข็งนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีการแก้ไขให้ใหม่นี่นะฮะ อันนี้เป็นเดิมติดรถมานะครับ
นะครับที่เขาทำมา
เขาทำมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ
ทำมาแล้วของมันจะไม่มีเป็นเหล็กเลย
อ่าของมันจะเป็นเหล็กเลย เดี๋ยวเราก็จะมาแก้ไขให้นะครับ
ตีบูทตัวนี้ครับเป็นบูท
แล้วก็เป็นบูชเหล็กขึ้นมา เพื่อความนิ่งของการเดินเบานะช่างนะ
ของทองขาวครับของทองขาว
อ่ะของทองขาวนะครับ
ของตัวกาวนา
อ่ารอชมได้เลยนะครับกับ Honda ซี บี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า การไฟฟ้าคันนี้ ยังไงต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่ส่งรถมาให้เราซ่อมบำรุงนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ มีรถเก่ารถแนวโบราณและวินเทจ อยากมาให้เราเช็คอาการต่างๆ ก็เบอร์ติดต่อวุฒินะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง ครับ ร้านผมนะครับ ตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีครับ หลังแมคโครนครอินทร์ครับ รวมไปถึงคันนี้แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่ พร้อมเดินระบบไฟด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ